ลูกค้ามาจากไหนครับ
จากสุรินทร์ค่ะ
คันนี้เป็นคันที่สามตอนแรกพี่ชายมาออก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพี่ชายพาเพื่อนมาแล้วนี้ก็พา
น้อง <chuckles> น้องเป็นเพื่อน
อ๋อ
ๆ กัน
โอเคครับก็มาออกทั้งหมดสามคันสุรินทร์ถามความเดียวเลยแถวนั้นมีเต็นท์รถไหม
มีค่ะ มี มีเยอะ <chuckles> ใช่
เยอะเลยแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาถึงขอนแก่น
พอดีพี่แกว่ารถที่นี่ดีค่ะพี่
แล้วเป็นไงครับ
ก็ดี <chuckles> สวยด้วย <chuckles>
แล้วเป็นไงทำเรื่องนานไหมกว่าจะผ่าน
ไม่นานค่ะ แป๊บเดียว สาม วัน สี่ วันเนี่ยค่ะ
อ่านะครับก็คือลูกค้าติดเสาร์อาทิตย์เฉยๆก็คือมาวันทำวันเสาร์อนุมัติตั้งแต่วันไหนนะพี่หนุ่มเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือวันจันทร์วันเดียววันทำการวันเดียวอนุมัติเลย
ใช่
เอกสารใช้อะไรบ้างครับ
ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ประกันไม่มีค่ะ <chuckles>
ตามที่บอกเลยซื้อคนเดียวบัตรใบเดียวมันต้องมีคนค้ำแถมอนุมัติภายในวันเดียวนะก็วันทำการรถคันนี้ง่ายนะแล้วเป็นเซียสด้วยนะตัวนี้ออกใหม่ก็เหมือนที่บอกเกือบหกแสนนะตัวนี้ลดให้ลูกค้าไปพิเศษสี่แสนกว่าแล้วได้โปรโมชั่นอะไรครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ฟรีดาวน์ค่ะ ไม่มีเงินดาวน์ <chuckles>
อ่าก็คือไม่ได้ใช้เงินเลย
ใช่ไม่ใช้เงินดาวน์ค่ะ
ก็คือออกรถศูนย์บาทเลย
ศูนย์ ศูนย์ บาทค่ะ
ตามนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับอย่างนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมนะตามนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะครับที่ผมมั่นใจนะว่ารถเรานะก็ให้ดูแล้วกันนะครับว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยลูกค้าไม่มาซื้อคันที่สามแน่นอนขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยครับรถสวยถูกใจ ขอบคุณครับนะก็เป็นบรรยากาศส่งมอบนะครับคันนี้ลูกค้ามาออกคันที่สามแล้วนะครับผมนะนี่ให้ดูเนี่ย Xpander เห็นไหมเป็นป้ายเป็นป้ายรถผมอยู่เลยนะแล้วก็มาเอาเซียสอีกนะครับผมนะก็เหมือนที่บอกไม่ดีจริงลูกค้าไม่เดินทางมาจากสุรินทร์แถมมาซื้อสามคันเลยนะครับออกคันแรกไปคันสองคันสามจัดต่อเนื่องนะลูกค้าบอกว่าที่นี่ออกง่ายนะครับบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวนะครับแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นแบงค์สิบแลกแสนนะ ใครจะรู้ครับแบงค์สิบครับใบเดียวซื้อรถกับผมมีมูลค่าหนึ่งแสนบาทพี่แถมวันลดๆนะครับให้ทองอีกหนึ่งเส้นประกันไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายเลยนะปีแรกอะสมมติพี่ผ่อนสี่ปีพี่จ่ายสามปีพออีกปีหนึ่งผมจ่ายให้ดอกเบี้ยเริ่มต้นสองบาทครับแถมดูแลเหมือนป้ายแดงครับ ออกรถกับผมอะนะออกป้ายแดงดูแลศูนย์ผมดูแลศูนย์เหมือนกันเลยเหมือนกันเดะนะครับแต่ต่างกันตรงที่ว่าผมที่บอกครับออกโคตรง่ายนะแล้วก็เซ็นถึงที่ส่งถึงที่ฟรีทั่วประเทศด้วยสิบคนแรกแล้วกันครับใครสนใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกเซลฟี่เลยครับ กับแบงค์สิบแล้วคอมเมนต์เข้ามาหรือพิมพ์ว่ามีแบงค์สิบก็ได้หรือพิมพ์ว่าสิบแลกแสนพิมพ์อะไรเข้ามาก็ได้นะครับวันนี้บอกใครสนใจโทรมาเลยครับที่เบอร์
ศูนย์หกสองหนึ่งสี่หนึ่งแปดเก้าเจ็ดเก้า
นะครับหรือ add ไลน์มาที่ เก้าเก้าเก้า เอ็น วันนี้ขอบคุณมากครับ